สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง White Balance นะครับผม วันนี้ผมจะมาทำรายการรีวิวเจ้าตัว Galaxy Z Fold สาม Z Fold สี่ ความเหมือนที่แตกต่าง มาดูกันว่ามันมีอะไรที่อัปเดตขึ้นมาใหม่บ้าง ต้องบอกเลยนะครับว่า จอสวยมาก ก่อนจะเข้าเริ่มรายการนะครับ ต้องขอโทษคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ผมหายไปนานมากๆ เนื่องจากว่า ช่วงที่ผ่านมาผมติดทั้งงาน ติดทั้งภารกิจ ชีวิตส่วนตัววุ่นวายมากๆ เลยทำให้ไม่มีเวลาที่จะมาอัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้ชมกันเลยนะครับ แต่วันนี้ผมกลับมาแล้ว แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัว Z Fold สี่ ไม่ได้มาแค่พรีวิวธรรมดานะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบกับ Z Fold สาม ให้ดูกันด้วยว่า เราจะเล่นรุ่นเดิมดี หรือเราจะอัปเกรดขึ้นมาใหม่ดี หรือคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อช่วงลดราคากับของใหม่เนี้ยอันไหนมันคุ้มกว่ากัน วันนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้คำตอบอย่างแน่นอนครับผม ว่าแล้วอย่ารอช้าไปชมกันครับ ก่อนที่จะเข้าไปถึงสเปคภายในนะครับ วันนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมลองดูกันไปพร้อมๆผมนะ ว่าความแตกต่างภายนอกมันมีอะไรบ้าง ซึ่งผมลองวัดด้วยตาเปล่าแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าขนาดตัวเครื่องเนี่ยเท่าเดิม คุณผู้ชมลองดูเท่าเดิมจริงๆครับ ผมไม่ได้โกหกเลย เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นกล้องให้ดูเลยนะ ว่ามันเท่าเดิมจริงๆ แต่สิ่งที่ Z Fold สี่ เนี่ย พัฒนาขึ้นไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ คือตัวเครื่องครับคุณผู้ชม มันเหลี่ยมแล้ว มันไม่โค้งมนแล้ว เวลาจับ ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยจับได้ถนัดมือกว่า อันนี้คือข้อที่หนึ่งเลยนะ ส่วนข้อที่สองครับ ผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูตรง สันหลังตรงนี้ครับ สันหลังตรงนี้ของ Z Fold สี่ มันบางมากๆเลย แต่ ตัวนี้ไม่ได้บางธรรมดา มาพร้อมกับความแข็งแรงมากๆนะครับผม เพราะตัวนี้เขามีการพัฒนาขึ้นมา เคลมมาแล้วว่า บานพับเนี่ยเปิดปิดได้ สองแสน ครั้ง หรือประมาณ ห้า ปี บานพับถึงจะเริ่มเสื่อม ซึ่งเราก็เคยเห็นกันมาแล้วว่าตัว Z Fold สาม เนี่ย เวลาไปที่ไหนก็เจ้าหน้าที่ก็จะบอกแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าเจ้าตัว Z Fold สาม เนี่ย ผ่านมาแล้วประมาณ หนึ่ง ปี บานพับก็ยังไม่มีปัญหาครับ อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ ที่ผมเจอมายังไม่เคยเจอตัวบานพับมีปัญหาเลยตั้งแต่ Z Fold สาม แล้ว แต่ถ้าถามว่าเรื่องฟิล์มเนี่ยโอเคยอมรับใน Z Fold สาม อาจจะมีร่อนบ้างนะครับ นี่มันจะร่อนอยู่ประมาณนี้ อาจจะร่อนนิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ ทาง Samsung เขาก็มีให้การเคลมฟิล์มกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการเคลมฟรีด้วยนะ มาก่อนจะไปนอกเรื่องเรามาดู จุดหลักๆเพิ่มเติมนะครับ หนึ่งเลยตัวนี้ ตัวเครื่องเท่าเดิมกับ Z Fold สาม แต่ทำไมให้ความรู้สึกว่าจอมันใหญ่ขึ้นล่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพช้าๆนะครับ อยากจะให้คุณผู้ชมได้ลองดูภาพตรงขอบ ตรงนี้ ซึ่งถ้าเป็นของเดิมอะครับ Z Fold สามอะมันจะมีขอบสีดำตรงนี้ให้เราเห็น นะครับผม ให้เราเห็นมากขึ้น ทำให้ตรงนี้มันไปลดทอน ของหน้าจอนะครับผม แต่พอมาเป็น Z Fold สี่ แล้วเนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่า ตัวขอบตรงนี้ มันน้อยลงไปเห็นได้ชัด แล้วมันไปเพิ่มขนาดของหน้าจอ นี่สิครับ มีการพัฒนาอย่างแท้จริง เพราะว่าพอไปเพิ่มขนาดของหน้าจอทำให้เวลาเราจับตัวเครื่องมันไม่รู้สึก ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง แต่พอเวลาเราเห็นด้วยตาเนี่ยมันรู้สึกว่าจอหน้าเนี่ยมันกว้างขึ้น ทำให้อะไรครับ ทำให้เวลาเราพิมพ์ แป้นพิมพ์ตรงนี้ มันไม่ มั่วอีกแล้ว มันเป็นการพิมพ์แบบ คือเนี่ยเดี๋ยวผมลองพิมพ์ไปดูเลยนะ ไปไหนมาเนี่ย คือแบบมันโดนแบบแม่นมากขึ้น ทำให้เราไม่พิมพ์ผิดพิมพ์ถูก สามารถใช้จอด้านนอก ได้ค่อนข้างที่จะโอเคมากขึ้นเลยกับตัว Z Fold สี่ ในขณะเดียวกัน Z Fold สาม เนี่ยผมจะเจอปัญหาอยู่เป็นประจำเลย เวลาที่ผมจะต้องพิมพ์งานไวๆเนี่ยหรือพิมพ์เร็วๆเนี่ย ด้วยความที่ว่าจอมันเล็ก พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกบ้าง จนตอนหลังๆผมขี้เกียจผมเลยใช้ Google Voice Assistant พูดเลย ให้มันพิมพ์แทนเลย เพราะว่าบางทีเราพิมพ์ด่วนอ่ะมันไม่ทันใจ นี่คือปัญหาซึ่งทาง Samsung เขามีการแก้มาแล้วใน Z Fold สี่ นะครับอ่ะคราวนี้เราพูดถึงจอด้านนอกไปแล้ว เรามาดูจอด้านในกันบ้างครับ แบบละเอียดเลย ผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูครับ จอด้านในยังเป็นจอที่ให้ความสวยงาม เหมือนเดิม ต้องบอกเลยนะครับว่าจอ Samsung เนี่ยสวยจริงๆ ยิ่งโดยเฉพาะตัว Z Fold เนี่ยตั้งแต่ Fold สาม ที่ผมเห็นมาแล้วเนี่ย จน Fold สี่ ก็ยังให้ความสวยงามอยู่ แต่ตอนนี้เขามีการพัฒนาขึ้นมาให้ค่าความสว่างของจอมันสูงขึ้นเพื่ออะไร เพื่อเวลาเราไปใช้กลางแดดในที่แสงจ้าๆ จอสู้แสงได้ดีทำให้มองเห็นได้ชัด ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนที่ผมใช้ Fold สาม เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ไม่รู้สึกว่าเอ้ยจอมันมืดหรืออะไรไป ทั้งๆที่ผมใช้โหมดมืด ใช้ wallpaper แบบดำๆอะไรพวกนี้มันสู้แสงได้ดีมากๆเลย พอตัว Fold สี่ เนี่ย ไม่ผิดหวังครับ เรื่องจออันนี้ผมให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะ มาดูในส่วนอื่นๆบ้างครับ ในเรื่องของตัวจอด้านใน ตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า ตรงรอยพับตรงเนี้ยมันเห็นน้อยลง คุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันเห็นน้อยลงจริงๆอาจจะเป็นไปได้ว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยคือจอบานพับเนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้ถูกพับมากหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เราต้องรอดูระยะยาวอีกทีหนึ่งว่าหลังจากที่มีการพับเล่นไปแล้วหลายๆครั้งเนี่ยไอตัวบานพับตรงเนี้ย ตรงจอเนี่ยมันจะเห็นเป็นรอยพับมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูระยะระยะยาวนะครับส่วน อีกเมนูหนึ่งครับที่เพิ่มเติมขึ้นมา นี่ครับไอคอน โผล่เข้ามาตรงนี้ อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าทาง Samsung เขาคิดค้นมาผมถือว่าฉลาดนะอันนี้ผมยอมรับเลยเพราะอะไรครับสมมุติว่าผมเข้าหน้าเว็บเบราว์เซอร์ Google อยู่แล้วผมต้องการสวิตช์ไปที่การโทรแบบเร่งด่วน คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่า มันจะมีขีดเล็กๆตรงเนี้ย แทรกขึ้นมาให้เรารู้ว่าเราเปิดหน้าโคมคือหน้าแรก เราอาจจะสวิตช์ไปทำอย่างอื่นอะไรที่มันแบบประเดี๋ยวประดาวแป๊บนึงแล้วเราก็กลับมาโดยที่ ไวด้วยเห็นไหม ผมให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะ สมมติผมจะเข้าการโทร ผมเลือกนู่นนี่นั่นเห็นไหมมันขึ้นมาแล้ว เราก็เล่นตรงนี้ไปแล้วเราอยากจะกลับไปที่ข้อมูลเดิม ไง ซึ่งบอกเลยนะครับว่าตัวนี้ถือว่าฉลาดมากๆแต่อยากให้สังเกตอยู่อีกหนึ่งจุดครับ มีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อสังเกตถูกต้องไหมครับว่าสังเกตไหมครับว่าไอคอนปุ่มเล็กๆตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเมนูเคลียร์แอป ปุ่ม Home ปุ่ม back กลับตรงเนี้ย มันอยู่ตรงนี้พอดีซึ่งบางครั้งเราอาจจะเคยมือ เคยมือขอใช้คำว่าเคยมือนะบางทีผมอาจจะกด back กลับเนี่ย แล้วไม่ชินกับซอฟต์แวร์ตัวใหม่ของ Samsung เนี่ย อาจจะไปโดนแบบไปเข้าแอปกล้องเนี่ย ถ้าเรารีบๆอะนะอาจจะมีเผลอไปบ้างหรืออีกอันนึง เราอาจจะไปกดโดนตรงเนี้ยอยากจะกดปุ่ม Home อาจจะไปโดนเป็นตัวนี้ก็ได้เป็นปุ่มเคลียร์แอปอะไรพวกนี้ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามันก็ ไม่ได้กวนใจอะถ้าเราไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นแต่ถามว่าผมว่าอันนี้เขาถือว่าทำออกมาค่อนข้างดีนะแล้วนอกจากแอปพวกนี้ ที่มันเซตมาไว้เนี่ยเรายังสามารถเข้าไปตรงปุ่มเนี้ยได้ ไปดูคลังแอป ข้างในได้ ไม่ใช่ว่าจะมีอยู่แค่ตรงนี้อย่างเดียวแล้วเราจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับ เรากดปุ่มตรงนี้ได้เลยเก้าจุดเล็กๆข้างล่าง เราก็จะเข้าไปเครื่องคิดเลขทำนู่นนี่นั่นได้สบาย ตรงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าใครที่ชอบ Multi Window เนี่ยการใช้งาน สามแอปสองหน้าต่างหรือสามหน้าต่างเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆเพราะว่ามันขนาดพอดีมือ ไม่ว่าจะทำในเรื่องของสามแอปสองแอปเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะสามหน้าต่างนะ มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันประทับใจอ่าผมเลือกการโทรนี่เลย โชว์กันสดๆไป นะ แล้วก็ นี่เราทำเป็นแบบนี้ไปแล้วใช่ไหมเราปาดด้านข้างมาได้ด้วยนะเราลากหรือเราลากจากล่างมาข้างบนได้ เนี่ย มันตอบโจทย์ตรงนี้แหละครับ ซึ่งในชีวิตประจำวันผมเคยทำรีวิว แซด โฟร์ สาม ไปแล้วว่าใช้จริงมันเป็นยังไง อันนี้เราไปหาดูได้นะครับในคลิปของ แซด โฟร์ สาม รีวิวผมจะไม่มาบอกอะไรตรงนี้มากมายเพราะว่าอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่มันก็เป็นเรื่องที่บางคนอาจจะยังไม่รู้จริงๆว่าเฮ้ยมันทำได้แบบนี้แล้วหรออะไรเงี้ยอันนี้ผมลองทำให้ดู นะครับเราก็สามารถเลือกนี่ปิดด้านข้างอะไรพวกนี้เคลียร์ บอกเลยครับว่าตัวเนี้ยสิบเต็มสิบเหมือนเดิมเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชม หลายคนอาจจะได้ดูกันไปแล้วใช่ไหมครับว่า แซด โฟร์ สี่ กับ แซด โฟร์ สาม มีอะไรที่มันแตกต่างบ้างส่วนในเรื่องข้อมูลทางเทคนิคเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับว่าเจ้าตัว แซด โฟร์ สี่ กล้องมีความละเอียดเท่าไหร่อะไรยังไงเท่าไหร่ถ้าเทียบกับ แซด โฟร์ สาม อะไรที่มันเหมือนกันที่มันแตกต่างกันบ้างเดี๋ยวผมจะขึ้นบนหน้าจอให้คุณผู้ชมได้ดูกันได้อ่านกันแบบเต็มๆเพื่อที่ว่าจะได้เอาไปเป็นข้อมูลในการศึกษานะครับ สุดท้ายนี้แล้ว ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะถูกใจกับคลิปที่ผมมาทำรายการพรีวิวให้ดูนะครับระหว่างเปรียบเทียบ แซด โฟร์ สาม กับ แซด โฟร์ สี่ ส่วนในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นดูก่อนแล้วลองดูว่ามันยังมีอะไรที่พัฒนาขึ้นมาอีกบ้างแล้วที่ผมยังไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวแบบเจาะลึกให้อีกทีนึงนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะให้กำลังใจผมหน่อยคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับว่าใน แซด โฟร์ สี่ เนี่ยคุณผู้ชมอยากจะให้ผมรีวิวอะไรให้ดูเปรียบเทียบกับอะไรชนกับอะไรบอกผมมาได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมพร้อมแล้วที่จะกลับมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกต่อต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ